คนเรามนุษย์เรานี้ต้องเตรียมให้ได้สองเตรียม เตรียมที่หนึ่งก็เตรียมตัวอยู่ เตรียมที่สองก็คือเตรียมตัวตาย ไอ้ข้างหลังนี่ไม่ค่อยชอบ ไม่อยากตาย เพราะอยากอยู่นะโยมจักรจันทร์ โยมชุลีก็70กว่าแล้วก็ยังไม่อยากตาย ก็ยังอยากอยู่ นั้นการเตรียมอยู่นี้พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราเตรียมปัจจัยสี่ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีหลายปัจจัย มีปัจจัยห้าปัจจัยหก มีข้าว มีผ้า มียา มีบ้าน มีเงิน มีทอง ข้าวของลูกหลาน นี่เรียกว่าเตรียมตัวอยู่ เพื่อได้อยู่ได้อาศัย ทำให้เรามีความสุข มีความสะดวก มีความสบาย ก็ต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียร รักษาดีมีกัลยาณมิตร เลี้ยงชีวิตเหมาะสม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจของพอเพียง ก็ทำให้เราอยู่ได้ นี่เรียกว่าเตรียมตัวอยู่ ส่วนเตรียมตัวตายนี้ก็เช่นเดียวกันว่าต้องขยันเหมือนกัน หนึ่งขยันทำบุญ สองขยันละบาป สามขยันทำจิตใจให้ผ่องใส ก็คือขยันหมั่นให้ทาน หมั่นรักษาศีล หมั่นเจริญจิตตภาวนา ทำใจของเราให้ผ่องใสเบิกบาน นี่เรียกว่าเตรียมตัวตาย เมื่อเราตายไปแล้ว สิ่งที่เตรียมตัวอยู่ไม่ติดสอยห้อยตามเราไป แต่สิ่งที่เตรียมตัวตายทานศีลภาวนา จะเป็นต้นทุนบุญกุศล หนุนเนื่องนำจิตของเราให้ไปสู่ที่สูง เรียกว่าสักขะ แปลว่าสวรรค์ ทางไปแห่งสวรรค์ก็คือไปเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนพวกเราทุกวันนี้นะ เพราะบุญกุศลที่ได้ทำไว้ก็เกิดเป็นมนุษย์ ได้เกิดเป็นเทวดานางฟ้า ได้เกิดเป็นพระพรหม ถ้าหมดกิเลสเราก็ได้เข้าไปสู่พระนิพพานเหมือนพระพุทธเจ้า นั้นก็ต้องเตรียมสองอย่าง ทั้งเตรียมอยู่แล้วก็เตรียมตายนะ เมื่อเตรียมได้สองอย่างนี้แล้ว เราก็สะดวกสบาย ชีวิตของเราก็มีความสุข ทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้านะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน เดือนหน้านี้วันอาทิตย์ต้นเดือนก็ตรงกับวันที่5นะ ก็มาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง มาร่วมสวดมนต์ มาร่วมถวายสังฆทานเพล แด่พระสงฆ์สามเณรวัดของเรา ส่วนวันอาทิตย์ต้นเดือนกรกฎาคมซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่3เราก็จะทำบุญถวายสลากภัตทาน แด่พระสงฆ์จำนวน100 กว่ารูปนะ จากหลายๆวัดก็จะนิมนต์มาฉัน สลากภัตทานที่วัดของเราในวันอาทิตย์ที่3กรกฎาคมนะ ก็มีกิจกรรมแจ้งให้โยมได้ทราบกันเนาะ ต่อไปก็ ตั้งอกตั้งใจกรวดน้ำรับพรวันนี้คณะสงฆ์ก็ขอ อำนาจแห่งบุญกุศลปฏิภาณธนสารสมบัติ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ สังฆานุภาเวนะสตาโสติ ภาวันตุเต กรวดน้ำพร้อมกันอิทังโน
อิทังโน
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหนตุ
ญาตโย
ญาตโย
ขอเดชะ
ขอเดชะ
ตั้งจิตอุทิศผล
ตั้งจิตผล
บุญกุศลนี้แผ่ไป
นี้ ให้ไพศาล
ให้ไพศาลถึงคุณบิดามารดา
ถึงคุณบิดามารดา
ครูปัชฌาอาจารย์
ครูอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหายทั้งคนรักคนชัง
ญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งคนรักคนชัง
แต่ครั้งไหน
ครั้งไหน
ขอให้มีส่วนได้
ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
และเทวัง
และเทวัง
ขอให้ท่าน
ขอให้ได้กุศล
ได้กุศล ผลบุญนี้เถิด
ผลบุญนี้เถิด
ตอนนี้ก็ต้องการหาพระ